ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะจะเป็นการรำถวยแถนค่ะเพื่อบูชาพระยาแถนเทพแห่งฝนเพื่อจุดบั้งไฟขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลนอกจากนี้ยังมีการละเล่นพื้นบ้านดนตรีพื้นบ้านซึ่งมีส่วนร่วมในชุมชนของนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะจะเป็นท่าสาวน้อยชมทุ่งจะเป็นการเริ่มต้นเรื่องว่านางรำของเรานั้นเปรียบเสมือนกับชาวบ้านชาวไร่ชาวนาของพวกเราที่ได้เริ่มเข้าสวนเริ่มฤดูการทำนาจาก เราจึงจะต่อด้วยท่าออนซอนฟ้าดินคำว่าออนซอนฟ้าดินหมายถึงการให้ความสนใจฟ้าดินฟ้าดินในที่นี้หมายถึงเทพฟ้าและเทพดินหมายถึงเทพผู้เป็น เทพผู้เป็นผู้ให้เกิดความตกต้องตามฤดูกาลฟ้าฝนจะเป็นใจให้กับ การทำการเกษตรในชาวสำหรับชาวไร่ชาวสวนของพวกเรานั้น ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะจะเป็นท่านารีเล่นน้ำนารีเล่นน้ำนะคะมาจากการที่เมื่อเราเราได้รับฝนได้ตกต้องตามฤดูกาลตามที่เราได้ถวายความเคารพต่อพระยาแถนเทพแห่งฝนเราจึงได้เล่นน้ำตามประเพณีเมื่อฝนตกเราก็ได้ทำงานทำการเกษตรหากินดำเนินชีวิตตามวิถีประชาชนของเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะจะเป็นการเซิ้งเร็ว เซิ้งเร็วหมายถึงการฟ้อนรำที่มีจังหวะรวดเร็ว มีความสนุกสนานตามประเพณีของชาวอีสานของพวกเรา ที่มีความรักความสนุกสนาน หลังจากที่เราได้ทำไร่ทำนาด้วยความเหน็ดเหนื่อย เราจะมีประเพณีการฟ้อนรำเพื่อให้เกิดความสนุกสนานคลายเหนื่อยและคลายเครียดค่ะ เป็นการสัมผัสไร่นา ท้องไร่ท้องนาของคนในชุมชน และของประชาชนชาวภาคอีสานนั่นเองค่ะ จะเห็นว่านางนางรำของพวกเราทุกๆคนนะคะกำลังเร่งจังหวะ และกำลังยิ้มอยู่นะคะ ไม่ว่าจะแดดแรงแดดร้อนขนาดไหน เราก็จะยิ้มสู้ในส่วนของโชว์นี้นั่นเองค่ะ
น้องชมพู่เคยเป็นนางรำไหมครับ
เคยค่ะเป็นสองปีเลยค่ะ
เวลา เวลาลำแบบนี้เนี่ยยิ้มแบบเต็มใจไหมครับ
เราต้องยิ้มอย่างเต็มใจค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้นะคะเรามีความสุขกับดนตรีมากค่ะ จะเห็นได้ว่านักดนตรีของพวกเรานะคะ ก็มีความสุขนะคะ นางรำของเราก็ยิ้มตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ครับผมกำลังจะบอกพี่น้องว่าความสุขมันเกิดได้ทุกที่นะครับถึงแม้อากาศจะร้อนนะครับแต่ก็มีรอยยิ้มโดยเฉพาะกองเชียร์ด้านข้างๆท่านเห็นเสื้อขาวๆไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เต้นสนุกกว่านางรำนี่ท่านนายกอบตคำผงนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ท่านสนุกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ โดยมีการมาร่วมขบวนด้วยค่ะ ส่วนในส่วนนี้นะคะจะเป็นการท่าไผ่ลู่ลมค่ะ จะเป็นการปรับตัวตามสถานการณ์นะคะ พยากรณ์อากาศ ไม่ว่าจะฝนตกแดดร้อนน้ำท่วมหรือฝนแล้งนะคะ เราก็จะยังยิ้มสู้และปรับสถานการณ์ไปเรื่อยๆ เพื่อให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นไปต่อได้นั่นเองค่ะ
นี่ไม่เฉพาะนางรำนะครับดูกองยาวครับ ถ้าคุณภาพไม่ดีนะครับนี่ ถ้ามัวเมายาเสพติดหรือเมาเหล้าขาวจะยืนตรงนั้นไม่ได้เลยนี่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าบริสุทธิ์ ผุดผ่องลำได้ด้วยนะครับยังไม่มีประคอง ไม่มีประคับประคอง ยังโชว์ได้นะครับเป็นศิลปะในเรื่องของดนตรีพื้นบ้านนะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วอบต.กระพงเอารถแห่มานะครับ
แต่ปีนี้
ทำให้ทำให้เสียคะแนนไป
ใช่แต่ว่าปีนี้
ปีนี้เอาจริงนะครับเอา
เรามาแก้มือค่ะพากองยาวที่มีความสามารถทั้งการเล่นดนตรีและการแสดงมาเลย ถือว่าปีนี้เราเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะ
เสียดายแทนท่านที่อยู่ข้างๆนะครับไม่เห็นนางงามน้องๆนางรำแถวหน้าของตำบลคำผงนะครับ
ใช่แล้ว
สวยไหมน้องชมพู่ว่าสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
น่าเห็นไหมครับ
แต่งหน้าตั้งแต่ตีสามตอนนี้ยังไม่มีอ่อมนะคะยังสวยตลอด ค่ะต่อไปนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นท่าทวยเทพค่ะเป็นการเคารพเทพเจ้าฝ่าดินนะคะมักใช้ในการสมโภชนะคะหรือการไหว้ระลึกถึงครูความศรัทธาการขอพรซึ่งเป็นการเปิดพิธีนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการโบกมือลาค่ะเนื่องจากว่าเราได้เริ่มต้นเรื่องว่าสาวน้อยนั้นได้ชมทุ่งชมสวนหลังจากนั้นเห็นว่าฝนแรงนะคะจึงได้ไปรำขอฝนเมื่อขอฝนฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้วนะคะจึงได้เป็นท่านารีเล่นน้ำเมื่อได้เล่นน้ำเสร็จนะคะก็จะมีการไหว้พระยาแถนนั่นก็คือท่ากวาดถวยแถนนั่นเองค่ะจากนั้นนะคะก็จะโบกมือลาหลังจากที่ได้ทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะสำหรับในช่วงสุดท้ายนี้นะคะพวกเรานะคะตำบลคำผงรู้สึกยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมเสิร์ฟความสนุกให้กับพี่น้องชาวโนนนารายณ์ในวันนี้ค่ะ
เอาให้สนุกเลยนะครับโดยเฉพาะกองยาวไทยประยุกต์ นะครับที่ใช้คำว่าประยุกต์เพราะว่า มีศิลปะสมัยใหม่ร่วมเข้ามาด้วยนะครับในเสียงเพลง ทั้งท่านนายกท่านเลขานายกทีมงานน้องๆเจ้าหน้าที่ท่านรองนายกก็ร่วมสนุกไปกับขบวนได้เลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายแล้ว
ค่ะ
นะครับด้วยระยะเวลาสิบห้านาทีนะครับเราก็พยายามที่จะ เคารพกติกานะครับเพื่อที่จะทางตำบลอื่นได้
ค่ะ
มาแสดงต่อเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจตำบลคำผงอีกสักครั้งหนึ่งครับ